สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำได้มีโอกาสมาที่บูธนะคะ ในบูธของเราก็จะมีรถรุ่น Wildtrak นะคะ Wildtrak ของเราจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ จะมีตั้งแต่ตัวเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์แมนนวล แล้วก็ตัว Wildtrak หก ออโต้นะคะ หก เกียร์ แล้วก็ สิบ ออโต้นะคะ แล้วก็มี สี่คูณสี่ นะคะ น้ำจะพามาดูรอบๆตัวรถกันนะคะ รถของเรานะคะ Wildtrak จะมีทั้งหมด หก สีให้เลือกด้วยกันนะคะ จะมีสีบรอนซ์ สีเทาดำ สีดำ สีขาวมุก สีเหลือง และสีส้ม ขาวมุกเหลืองส้มเนี่ยจะมีสีค่าสีเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น บาทต่อสีนะคะ ซึ่ง Wildtrak ของเราเนี่ยจะใช้เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ จะมีขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เป็นเทอร์โบ แล้วก็จะมีทั้งหมด สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ นี่จะพามาดูการเปิดปิดระบบ ตัวเปิดท้ายผ่อนแรงนะคะ ของ Wildtrak จะเป็นตัวผ่อนแรงเนาะ แล้วก็ด้านท้ายกระบะของเราจะมีความกว้างนะคะ ลูกค้าที่ต้องการจะใส่พวกไม้พาเลทใส่เข้าไปได้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีการลอยด้านบนให้ด้วยนะ ในรุ่นตัวรองท็อปและตัวท็อปของเรานะคะ ขับสี่กับขับสองตัวไบเทอร์โบนะคะ จะมีสัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่วยระบบ lane keeping ให้นะคะ แล้วก็ระบบ Stop and Go ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีการตรวจจับคนเดินถนน แล้วก็อันนี้จะเป็นแอร์ด้านหลังนะคะ จะเย็นฉ่ำสบายเลย ภายในกว้างขวางมากนะคะ คนที่สูง คนอ้วน จะสามารถนั่งได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากเลยนะ กว้างมากค่ะ ในตัวไบเทอร์โบนะคะ ตัวขับสองและขับสี่นะคะ ตัวรองท็อปและตัวท็อปนะคะ จะมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีระบบช่วยคุมรถให้อยู่ในช่องทาง มีระบบตรวจจับจุดบอด มีระบบป้องกันการชนเมื่อถอย แล้วก็การหักช่วยหักพวงมาลัยเลี่ยงการปะทะนะคะ นี่ภายในก็จะกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อน้ำหวานมาได้นะ ศูนย์ แปด ห้า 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 สาม ห้า หก หก สอง นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ